สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องดอกไม้ที่สวยงาม แล้วก็มีประวัติศาสตร์น่าสนใจมาก ๆ อย่างดอกทิวลิปนะครับ คือเราได้ข้อมูลมาจากเรื่องเล่าของทิวลิป จากเอเชียกลางสู่ราชินีดอกไม้ ซึ่งจะพาเราไปสำรวจการเดินทางของดอกไม้ชนิดนี้เอ่อจากต้นกำเนิดจริง ๆ ที่เอเชียกลางโน่นเลย จนมาเป็นสัญลักษณ์ของเนเธอร์แลนด์ แล้วก็ดังไปทั่วโลกเลย เราจะมาลองดูกันครับว่า แก่นสำคัญของการเดินทางข้ามวัฒนธรรมครั้งนี้คืออะไร แต่เริ่มแรกนี่ก็ อืม น่าประหลาดใจนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าทิวลิปที่เราคิดว่ามาจากเนเธอร์แลนด์เนี่ย จริง ๆ แล้วต้นกำเนิดอยู่เอเชียกลาง พันกว่าปีมาแล้วนะครับ แถมชื่อทิวลิปนี่เอ่อเขาว่าอาจจะมาจากคำตุรกีว่า turban หรือ turban ที่แปลว่าผ้าโพกหัว เพราะว่ารูปทรงดอกมันคล้ายๆกันนะครับ
ใช่ค่ะ จุดนี้น่าสนใจมากเลยนะคะ มันสะท้อนความสำคัญทางวัฒนธรรมตั้งแต่แรก ๆ เลย คือในเปอร์เซียตุรกีโบราณเนี่ยทิวลิปไม่ใช่แค่ดอกไม้สวยๆนะคะ แต่ว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของเออความรักแท้ ความสุขโชคดีอะไรแบบนี้ด้วย แล้วชาวตุรกีในยุคออตโตมันนี้แหละค่ะที่เริ่มเอามาปลูกในสวนกันจริงจังเลย ตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบหก จนมันกลายเป็นสัญลักษณ์ของความหรูหราอำนาจของราชวงศ์เขาเลยค่ะ
โห จากดอกไม้ที่เป็นสัญลักษณ์ของราชวงศ์ใหญ่ขนาดนั้น แล้วมันกลายมาเป็นดอกไม้ที่คนยุโรปแบบคลั่งไคล้กันได้ยังไงครับ การเดินทางข้ามทวีปนี่มันมีเรื่องราวอะไรน่าสนใจบ้างครับ
มีแน่นอนค่ะ จุดเปลี่ยนสำคัญเลยนะคะ ก็คือช่วงศตวรรษที่ สิบหก มีคนสำคัญคนหนึ่งชื่อออกิเยเดอบุสเบกค่ะ เป็นราชทูตประจำกรุงคอนสแตนติโนเปิลเขาก็เอ่อได้นำหัวทิวลิปจากตุรกีนี่แหละค่ะ กลับไปที่เวียนนาประมาณปี หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แล้วหลังจากนั้นไม่นานมันก็เริ่มแพร่หลายไปทั่วยุโรปเลยค่ะ โดยเฉพาะที่เนเธอร์แลนด์ ซึ่งตรงนี้แหละค่ะที่เกิดเรื่องใหญ่
อ่า เข้าสู่ยุคที่เรียกว่าทิวลิปมาเนียที่เราเคยได้ยินกันสินะครับ
ใช่ค่ะ ช่วงปีคศ หนึ่งหกสามสี่ ถึง หนึ่งหกสามเจ็ด ในเนเธอร์แลนด์เลยค่ะ มันเป็นปรากฏการณ์ที่แบบว่า ราคาหัวทิวลิปพุ่งสูงเปรี๊ยดแบบไม่น่าเชื่อเลย โดยเฉพาะพันธุ์ที่มีลวดลายแตก ๆ ที่เขาเรียกว่า broken tulips หรือทิวลิปลวดลายแตกนะคะ แต่สิ่งที่น่าทึ่งมาก ๆ คือไอ้ความงามที่คนยุคนั้นเขาฮิตกันมาก ๆ เนี่ย จริง ๆ แล้วมันเกิดจากไวรัสค่ะ ไวรัสที่ทำให้สีดอกมันเพี้ยนไป แต่กลายเป็นว่าคนกลับตีราคามันสูงมาก ๆ เลย
โห ความบกพร่องจากไวรัสกลายเป็นของมีค่าที่คนต้องการ เออมันสะท้อนมุมมองเรื่องความงามคุณค่าของคนเราเหมือนกันนะครับเนี่ย แล้วราคามันพุ่งไปขนาดไหนครับตอนนั้น
พุ่งไปแบบที่เรียกว่าบ้าคลั่งเลยค่ะ คือบางหัวนะคะ มีราคาสูงกว่าบ้านทั้งหลังอีก หรืออาจจะแพงกว่ารายได้หลาย ๆ ปีของช่างฝีมือเก่ง ๆ คนหนึ่งเลยนะคะ ตอนนั้นคนทุกชนชั้นเลยค่ะ กระโดดเข้ามาเก็งกำไรกันหมด กลายเป็นแบบฟองสบู่การเก็งกำไรครั้งใหญ่ครั้งแรก ๆ ของโลกเลยก็ว่าได้ ก่อนที่ตลาดมันจะล่มแบบล่มลงเร็วมากในปี หนึ่งหกสามเจ็ด ก็ทิ้งบทเรียนราคาแพงไว้เลยค่ะ เรื่องความโลภแล้วก็ธรรมชาติของตลาดการเงิน
ฟังดูคล้ายๆ เหตุการณ์เก็งกำไรยุคปัจจุบันเลยนะครับเนี่ย แค่เปลี่ยนจากสินทรัพย์ดิจิทัลหรือหุ้นมาเป็นดอกไม้แทน แต่มันก็น่าแปลกนะครับที่แม้ว่าจะผ่านช่วงวิกฤตความคลั่งไคล้ไปแล้วเนี่ยเอ่อทิวลิปก็ยังได้รับความนิยมอยู่ไม่ได้หายไปไหน กลับกลายเป็นสัญลักษณ์สำคัญของเนเธอร์แลนด์ไปเลย
ถูกต้องเลยค่ะ นั่นก็แสดงให้เห็นว่าจริง ๆ แล้วคุณค่าของทิวลิป มันไม่ได้อยู่แค่ที่ราคาในตลาดเก็งกำไรตอนนั้นนะคะ ความงาม ความผูกพันทางวัฒนธรรมเนี่ย มันหยั่งรากลึกกว่านั้นเยอะ เนเธอร์แลนด์ก็กลายเป็นศูนย์กลางการเพาะปลูก การพัฒนาสายพันธุ์ทิวลิปไปเลยค่ะ มีการปรับปรุงสร้างสายพันธุ์ใหม่ๆ เป็นพันๆชนิดเลยนะคะ อย่างสวนเคยคึนฮอฟที่ดังๆ เนี่ยก็เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนเลยค่ะ ถึงความรักที่ชาวดัตช์แล้วก็คนทั่วโลกมีให้ทิวลิป จนกลายเป็นอุตสาหกรรมสำคัญ แล้วก็ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้มหาศาลเลย
อืม ถ้าอย่างนั้นความหมายเชิงสัญลักษณ์ของทิวลิปในแต่ละที่ก็คงต่างกันด้วยใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ อย่างที่คุยกันไปตอนแรกนะคะ ในตุรกีเปอร์เซียเนี่ยมันคือความรัก โชคลาภอำนาจอะไรแบบนั้น แต่พอมาที่เนเธอร์แลนด์มันคือจิตวิญญาณของชาติเลยค่ะ เป็นความภูมิใจ เป็นอุตสาหกรรม ส่วนในระดับสากล ปัจจุบันนี้เอ่อทิวลิปก็มักจะถูกใช้สื่อถึงความรักที่สมบูรณ์แบบ ความสง่างาม เราก็จะเห็นบ่อยๆ ในงานฉลอง งานแต่งงาน หรือว่าใช้มอบให้กันเป็นกำลังใจแสดงความรู้สึกดีๆนะคะ
สรุปแล้วการเดินทางของทิวลิปนี้มันน่าทึ่งจริง ๆ นะครับ จากดอกไม้ป่าในเอเชียกลาง กลายมาเป็นสัญลักษณ์ของจักรวรรดิออตโตมัน แล้วก็ไปจุดกระแสความคลั่งไคล้ทางเศรษฐกิจครั้งใหญ่ในยุโรป จุดสุดท้ายก็กลายมาเป็นสัญลักษณ์ประจำชาติเนเธอร์แลนด์ แล้วก็เป็นดอกไม้สากลที่คนทั่วโลกชื่นชม มันคือเรื่องราวของการเดินทางข้ามเวลา ข้ามวัฒนธรรม ข้ามความหมายจริง ๆ ครับ
ใช่ค่ะ แล้วเรื่องนี้มันก็ชวนให้เราคิดต่อนะคะว่า เอ๊ะ อะไรคือสิ่งที่ทำให้มนุษย์เราเนี่ยผูกพัน แล้วก็ให้ค่ากับสิ่งสิ่งหนึ่งอย่างดอกไม้เนี่ยได้มากมายขนาดนี้ จนมันขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้สร้างความคลั่งไคล้ได้ แล้วก็กลายเป็นสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่อยู่ยงคงกระพันข้ามเวลามาได้ขนาดนี้ หรืออย่างประเด็นที่ว่า ความงามที่เกิดจากความบกพร่องจากไวรัสเนี่ยกลับกลายเป็นสิ่งที่ล้ำค่าที่สุดในช่วงเวลาหนึ่ง มันบอกอะไรเกี่ยวกับธรรมชาติการรับรู้เรื่องคุณค่าความงามของพวกเราบ้างไหม อืม ก็นับเป็นคำถามที่น่าสนใจให้ลองเก็บไปคิดกันต่อได้นะคะ